สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้องจะพามาทำแกงเขียวหวานหน่อไม้สดใส่หอยแมลงภู่นะคะอันนี้คือหน่อไม้สดนะคะพี่น้องเยี่ยวฝานแล้วก็ต้มออกน้ำนึงนะคะส่วนผสมก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะน้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะกะทิค่ะพี่น้องเป็นกะทิขวดนะคะใบโหระพาค่ะแล้วก็เอ่อ พริกชี้ฟ้าค่ะแล้วก็มีใบมะกรูดค่ะพี่น้องโอ้ยแนมบ่เห็นเนาะค่ะขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องก็จะมีหน่อไม้ค่ะหน่อไม้สดๆเลยล่ะค่ะย่าฝานแล้วก็ต้มออกน้ำนึงค่ะ ส่วนกะทินี่เป็นกะทิที่เหลือครั้งที่แล้วนะคะพี่น้องเยาก็เลยเอาแช่ช่องฟรีซไว้มันก็จะออกเป็นคืนตัวนึงนะคะก่อนอื่นค่ะเรามาผัดแกงพริก ผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานกันก่อนเลยจ้า วันนี้พวกแก้วเฮ็ดกินเองเนาะค่ะก็เลยใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานหลายแน่ค่ะพี่น้องแต่ถ้าเฮ็ดจำได้เพื่อจะบ่กินเผ็ดเนาะค่ะจะไม่ใส่เยอะขนาดนี้นะคะพี่น้องใส่แบบเศษหนึ่งซ้ำนี้เลยค่ะ นะคะอันนี้ก็จะผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานกับกะทิให้แตกมันจ้ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเลยค่ะพี่น้องผัดกับกะทิค่ะ เติมกะทิอีกนิดนึงค่ะ กะทินี่ก็เป็นกะทิที่เข้าแบบ ใส่แล้วนะคะพี่น้องเพราะมันแช่แข็งหรือช่องฟิตเนี่ยค่ะพี่น้องเวลาเรามาทำอีกมันใสหรือเขาใส่แต่ตอนแรกแล้วเขาใส่แต่หัวมันไปแล้วเราบ่จักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆให้จนหอมเลยค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันค่ะพี่น้องเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปจ้า ใส่เบิดเลยค่ะ การเฮ็ดนะคะพี่น้องวิธีทำของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะให้สะดวกใครสะดวกมั่นค่ะแต่ว่ารับรองว่าเฮ็ดแล้วกินได้ของเรานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นเติมกะทิที่เหลือค่ะ แล้วก็เติมกะทิลงไปอีกค่ะ มันเหลือพอกระเทินนะคะพี่น้องเยอะก็ใส่ลงไปเบิดเลย นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงจะเครื่องหนึ่งค่ะเติมน้ำล้างขวดลงไปค่ะ ประมาณนี้เลยจ้า หลังจากนั้นค่ะตั้งให้เดือดค่ะพี่น้องที่จริงแล้วหน่อไม้เขาต้มมาแล้วบ่จำเป็นต้องให้เดือดจัดจ้าดหรือค่อยปรุงก็ได้นะคะปรุงเลยค่ะพี่น้อง แล้วหอยแมลงภู่เราก็ลวกแล้วค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า ตามด้วยน้ำปลา ผงผงซิดๆเอาค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนไม่พูนค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่หอยแมลงภู่ลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่หลายๆจุกๆเลยค่ะ ใส่อีกจะครึ่งหนึ่งค่ะ บอกแห้งบ่ได้ด้วยค่ะพี่น้องเจ้านายนั่งอยู่นี้แล้วสตกใจเสียงเย้า หลังจากนั้นค่ะตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวของหอยค่ะ ส่วนน้ำพริกแกงค่ะผู้ใดมักเข้มข้นก็นี่ก็สามารถใส่ได้อีกนะคะแต่เย่าอย่างผู้อื่นเพิ่งกินน้ำบ่ได้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่เผ็ดประมาณนี้ค่ะ ขออนุญาตชิมก่อน กะทิก็ออกเดี๋ยวจะเติมน้ำตาลอีกจักหนึ่งช้อนค่ะพี่น้องเป็นสองช้อนนะคะให้มันมันแบบว่ามีความหวานความเค็มน้ำปลาอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ ตามด้วย ใบโหระพาค่ะ ใส่ได้หลายเพราะว่าอยู่บ้านเท่าหลายค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้จะขอชิมอีกรอบหนึ่งจ้ะ อืม จะสี่ตัวคอมเมนต์แกงเขียวหวานค่ะพี่น้องกินกับขนมจีนคือสิแซ่บแล้วค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงเขียวหวานหน่อไม้สดใส่หอยแมลงภู่ค่ะ พี่น้องแซ่บหน่อไม้มันหวานแล้วก็หอยแมลงภู่นะคะ พี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะไปตั้งหมองแจงๆออกจากเตาให้เบิ่งจ้า ได้ละค่ะพี่น้องแกงเขียวหวานหน่อไม้สดใส่หอยแมลงภู่ค่ะ พี่น้องอย่าเฮ็ดแบบว่าน้ำคลุกคลิกนะคะอย่าสะบเน้นน้ำหลายปานใดเพราะว่าใส่น้ำหลายแล้วเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินน้ำมันคือเก่าค่ะพี่น้องเนาะค่ะยายก็เลยเอาประมาณนี้กำลังแซ่บกำลังนัวแล้วค่ะผู้ใดมักน้ำไม่ไหลก็สามารถเติมน้ำเปล่าเข้าไปได้อีกนะคะพี่น้องรสชาติจะออกหวานเข้มนิดๆนะคะกับหน่อไม้สดๆแซ่บๆค่ะพี่น้องอย่าต้มออกน้ำเดียวแล้วมาแกงกำลังหวานกำลังอ่อนนะคะบวกกับหอยแมลงภู่ค่ะพี่น้องแซ่บนะคะ เมนูนี้แนะนำว่ากินกับขนมจีนก็ได้หรือสิกินกับข้าวสวยก็ได้นะคะสำหรับผู้ใดมักหน่อไม้นะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมาเลยค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บอีหลีค่ะนี่ค่ะ ใส่โหระพาหอมๆแล้วก็ใบมะกรูดค่ะเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องแซ่บนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำมากินด้วยกันค่ะแกงเขียวหวานหน่อไม้สดใส่หอยแมลงภู่ค่ะหอมๆยั่วๆเลยค่ะพี่น้องกำลังแซ่บจ้า